เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนอีกครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาไปดูความเคลื่อนไหวแก๊งเจ้าอาวาสหมูกระทะที่ดื่มเบียร์ปาร์ตี้กันแบบสนุกสนานจำได้ไหมคะนี่ค่ะล่าสุดนะคะมีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดทั้ง4วัดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
ซามาบูชาธรรมที่อุบลตามฮอยน้อมรำลึก 150 ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบุคคลสำคัญของโลก 1. ดินแดนชาตการบ้านคำบงตำบลสงยางอำเภอศรีเมืองใหม่ 2. วัดศรีบุญเรืองบ้านคำบง 3. วัดศรีอุบลรัตนาราม 4. วัดเลียบ 5. วัดบูรพา 6. วัดภูหล่น 7. วัดหนองป่าพงอำเภอวารินอุบลต้นกำเนิดเส้นทางบูชาธรรมแสงธรรมแห่งแรกในสยาม
เจเล่บิวตี้อร่อยง่ายคลายหิวแคลอรี่ต่ำกินได้ทุกวันนะคะ
รู้ยังมาม่าข้าวต้มคัพมีรสใหม่
รสปลาทรงเครื่อง
กินในออฟฟิศอีกแล้ว
ใครบอกข้าวต้มคับกินที่ไหนก็อร่อย มาม่าข้าวต้มคับใหม่